เรียนท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน ดิฉัน นางสาวทิตินันท์อภัยรุณ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ขออนุญาตนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานในไตรมาส สาม และ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงานตามภารกิจ และผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตลอดช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา
ในมิติของงาน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ครูได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ยืดหยุ่นและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง จำนวนนักศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษา สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบสี่ คน และนักศึกษาที่มีสิทธิ์เข้าสอบ เอ็น เน็ต จำนวน ห้า คน ซึ่งมีผู้เข้าสอบจริง สี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ และคาดว่าจะมีผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปด ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด
สำหรับงานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาอาชีพ ด้านทักษะชีวิต และด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง และด้านพัฒนาสังคมและชุมชน สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพเฉพาะด้านเพื่อการประกอบอาชีพ ซึ่งในไตรมาสนี้ ทุกกิจกรรมได้นำประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ทุกช่องเป็นปัจจุบัน และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน เกินกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ และสิ่งที่น่าภูมิใจคือ ร้อยละของผู้ที่นำความรู้ไปใช้เพื่อสร้างรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ในส่วนของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามแนวทางของส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมต่างๆ เช่น กระเช้าความรู้ และการรับบริจาคหนังสือได้ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งความรู้ได้ง่ายขึ้น เห็นได้จากจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะที่บ้านหนังสือชุมชนบ้านนาท่อเด่น หมู่ที่ สี่ ตำบลถืมตอง ที่มีผู้เข้าใช้บริการเฉลี่ยถึง แปด คนต่อวัน ซึ่งสิ่งนี้ยืนยันถึงความสำเร็จในการกระตุ้นให้คนในชุมชน รักการอ่านและเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืน
งานที่ได้รับมอบหมาย ทำหน้าที่ฝ่ายงานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ดิฉันได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบทุกขั้นตอน สามารถเรียนรู้และพัฒนางานจนบรรลุผลสำเร็จครบถ้วนและเสร็จสิ้นก่อนเวลากำหนด จึงสะท้อนถึงความตั้งใจของทีมงาน และการบริหารจัดการงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ผลงานที่สามารถสะท้อนความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมได้ชัดเจน คือการสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลถืมตอง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่าน เข้ารับการประเมินสรุปผลการดำเนินงาน อาทิเช่น ผ่านการประเมินสถานศึกษา สีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับเงิน และผ่านการประเมินมาตรฐาน สสปชต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระดับดีมาก งานที่โดดเด่นในไตรมาสนี้ทำให้เกิดการพัฒนาครูและผลการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้
จากผลการดำเนินงานในไตรมาส สาม และ สี่ เป็นการต่อยอดและต่อเนื่องการทำงานที่มั่นคงในไตรมาสก่อนหน้า และเป็นไปตามแผนปฏิบัติการที่วางไว้ทุกประการ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ และทีมงานทุกท่านในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านสำหรับการสนับสนุนและคำแนะนำที่ดีเสมอมา และพร้อมที่จะมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประชาชนในตำบลถืมตองอย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณค่ะ